โอเคครับผมวันนี้ครับผมก็จะมาแล้วเข้าหัวด้วย ผลประตูแล้วก็หมัดใหม่นะผม ซึ่งผมก็ยังเล่นหมัดใหม่ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะก็อย่าว่าผมแล้วกันนะโอเค ซึ่งหลังจากที่ผมหายไปนานนะผมก็ทนไม่ต้องสงสัยครับว่าผมหายไปไหน ก็ทำหมัดใหม่แล้วก็ทำสามดาบเนี่ยนะครับคน นี่นะ ครับเพื่อการเสียเวลาเราเราเริ่มลากเลยดีกว่าครับผม Let's go ของแต่งก็เป็นโดฟาแล้วก็สตัดก็ใส่ดาบเหมือนเดิมนะผลประตูแน่นอนครับใส่ดาบ ลากเลยดีกว่านี้โอเคคนมา ว้าวว้าวคนคนพระด้วยครับผมโอเค เริ่มเล่นจากใครก่อนดีคนนี้แล้วกัน คนนี้แหละใกล้ตัวผมสุดแล้วอือหือของเงือก ว้าวอะไร ว้าวว้าว โอ้ โอ้มันตาย โอ้โห ว้าว อะไรจะขนาดนั้นครับพี่ ต้องเอาคิวได้ นี่สวยสวยเลย มา คีเอาคนไหนก็ดีไอ้คีอือหือ แย่ละโมจิมา สวย เขาจะไปตีมันเลยไปเพื่อน อืมเยี่ยม อลึงผลพานะครับอืม อืมอืมอืมพระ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 โดนคอมโบ โดนคอมโบเอาไงครับคุณพระครับ อือหือ พระผู้ยิ่งใหญ่ พระที่ไม่มีใครสู้ได้ จะตายในไม่ช้านี้ อือหือยังไม่ตาย โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย พระคุณล้าไปเนี่ย ตาย คนละกายเพื่อนใครเหนือกว่ากันนี่กาย อืมคุณพระยังไม่เปิดร่าง ให้เปิดร่างก็สวย ละ น่าเปิดร่างแล้วน่าใส่ว่าเปิดร่าง เปิดร่างเอาสุดแล้วอืมแย่แล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมต้อง จูก่อนนะครับให้พามันมาเข้านี้ มันจะนวลขนาดนั้น มานี่เลย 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 มานี่เลยเพื่อน อืม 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 อืมเอาไงคุณพระคุณพระตื่นอืมไปไปซะ โอเคทุกคนผมว่าผมผมเข้าคุณพระนี่คือผมพอใจแล้ว เดี๋ยวเราไปที่ โอ้ ครับผมย้ายเซิร์ฟต่อดีกว่าเซิร์ฟนี้มันเถื่อนเกินครับ โอเคนะคนผมย้ายเซิร์ฟดีกว่าโอเคไป ได้ย้ายเซิร์ฟมาแล้วครับ เราก็จะไปลุยกันต่อเลยครับผม คนสู้กันอยู่ครับน่าจะมีคนดึงที่สุดด้วยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าคนไหนผมมั่วคนขาดกันนะ คนนี้ อืมหมัดเพื่อน แค่จับกินเฉยเลยจะเอาไปกินก่อนกินก่อน โอ้ว้าวเขาเลยเพื่อน เขาไซด้วยไง ถ้าผมไม่มีวิเศษผมสู้ไม่ได้นะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ มั้งนะ อืม ใส่กระโดดอย่างจิงโจ้ครับตอนนี้ บันเทิงเลยครับ เราต่อครับเขาเปิด วี สี่ ครับผม อืม สวยนะครับ What the fuck โอ้ my god อือหือ มาเลยเพื่อน บอกแล้วคือผมรอดแน่ เออ ตายซะได้บอก ดูเลือดอืม เกือบตาย ได้หมื่นห้าเลยเมื่อกี้น่าจะสักประมาณ เจ็ดเอ็ม มั้งหรือว่าเท่าไหร่วะ หมดใจหมดเลยนึกว่าใครออกมา อืม น่าจะครับน่าเจ็ดเอ็มครับผม อาร์ ไอ พี เท่าไหร่วะ ผมฆ่าใครไปเมื่อกี้คิซิเนะเปล่าเนี่ยครับคนนี้อ่าเนี่ยคนสู้นะคน มาเลยเพื่อนอยู่ไหนครับอืมขอรับสดแล้วกัน ผมกว่าจะเจอเซิร์ฟที่คนสู้ยังอยู่นะ นี่ก็เหมือนกัน สวยเดินโอเค อืม ผมยังไม่ทันตั้งตัวเลย โอ้ยก็คุดาบรุ่นใจโอ้นายดาบไปฆ่าศูนย์ มาเกี่ยวกันดีกว่าเพื่อน มาเลย แล้วก็กลับมากลับมาโอ้ยอะไร ข้ามลง เฮ้ยเอาเลย อยู่นี่เหรอ ไป ผมมาเข้าประตูออกมาเข้าประตู อยู่ไหน อยู่นั่นเองเหรอ มาเลยเพื่อน เองไม่ต้องหนีละ พันแน่ หืม โดนไหมโดนสวยอ๋อ ฮะเดี๋ยวนะ ผมไม่ใช่ละ ผมดูเลือดเขาแล้วแต่ว่าทำไม เพื่อน โดนอีก สวย จับ โดน นี่ ดูเลือดสวยเอ้า โห ยังจะรอดได้อีกเหรอ ผมโดนฆ่าเข้าเข้าประตูไม่ ไม่ติดละไปเที่ยวกับเขานะครับ นั่นได้อยู่นะผมได้จับเขาได้อยู่นะถ้าผมไม่โดนขัด มีคนออกมาครับเราลิงขวดเลยแล้วกัน ไม่ได้เปิดด้วย เปิด วี สี่ แล้วกันถ้ามึงมาแบบนี้ ว้าว มีคนเข้ามาว่ะ ใครเข้ามาเอ่ย ไม่มีอ่ะ น่าใช่ ดูผิดเออเออ ไป ดูเลือดพลาด โดนล้านไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อุ้ย เลือดผม มา ออกมา อยู่ตรงนี้สวยไหมไว้ครับหนึ่งสอง เหลือใครเหลือใครมาเลย อะบักเหรอ น่าจะบักนะครับคุณเนี่ย โอ้โห โอ้โหไม่เป็นไรเพื่อนเราตัวได้ พลาด สวย มีใครอีกไหมมา เอาให้จบจบเลย นี่ อืม โดนอยู่นอนกัด อันแน่เดี๋ยวเราจะโดนเราเพื่อน สวยเลยแค่ตักไป ไม่ได้ ว้าว หมัดที่แรงที่สุดในเกม ดูดิครับว่าใครจะเหนือกันเพื่อน หมัดกูนกับหมัดไซบอร์กเอ้ยหมัดเฮ้ยไม่ใช่หมัดไซบอร์กหมัดก๊อตนะ ใครมันจะเหนือกว่ากัน เรียบร้อยครับ มีอีกไหมมีอีกไหมคนอยู่ครับเปิดให้หมดเลยคนออกเซิร์ฟนี้หมดเลย อ้าวจริงด้วยเมื่อกี้ ping นิดหน่อยครับ ping ยังไม่จบหรอ สู้แล้วนะครับถ้ายังไม่สามสามเพื่อสามโอเค แล้วว่าเราเล่นกับคนนี้ก่อนดีกว่าครับ ยังไงมันจะได้เราโอ้ my god แต่ไม่เป็นไรครับเรามีสกายนะครับ มันขโมยได้ สกายมา สวยดูเลือดสวย มาเลย มาครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวเพื่อน มันต้องถึงเวลาที่เราเองต้องพาเราไปเที่ยว เอ้ย เราต้องพาเองไปเที่ยวแล้ว มามา ที่ได้เก็บผิดแปลงร่างนะ ถ้าเราผิดท่าทำแบบนี้ ผมไม่ค่อยชอบคีตอนแปลงร่างเท่าไหร่นะ มันดูเหมือนว่าน่ารำคาญคนมานี วิ่งก็เร็วนะ เราเจอคนเล่นบนอากาศนะครับผม สู้ยาก ผมเล่นบนอากาศไม่ค่อย เออ ใช่ อยู่ไหน หายตัว โอ้ไปฆ่าทุกคนมาทำไมเพื่อน นะครับทีนี้แปลงร่างนะครับผม ไม่ค่อยอยากสู้นะทีนี้แปลงร่าง สวยนี่ไงโอ้โหเพื่อน โดนไม่แตกครับคุณโอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรนะ เมื่อกี้เห็นทุกคนไหมมันมั่วมากมันหาน ใครดึงผมดึงเข้าดึงออกเมื่อกี้ ทีนี้ก็ดึงผมอะไรเนี่ยผมงงเหรอ อืมนะครับผมทีนี้แปลงร่างครับผมก็ ตามทุกคนเห็นครับ เล่นแบบว่า เลย โอ้ my god แต่ไม่เป็นไรเป็นสไตล์ครับ โอ้โห คีเซเน่ โอ้ลากไม่ได้เลยว่าแต่เฮ้ย อยู่ไหนคีนี้ เองทำอะไรกับเราไว้เมื่อกี้ คนนี้แหละยังใช่ไหม น่าใช่คน เฮ้ยเฮ้ยน่าจะโอเคสวนไม่โดน นี่ไง การวันที่อันตรายสุดแห่งหนึ่งนะ สำหรับผมอะคีนี้เนี่ย อันตรายสุดเลย สวย มาดิอือ อือไปเลยครับทีนี้ จากไปสวยอือหือ ได้แล้วเนาะ นี่ไงทีนี้ตายครับอือหือคอมโบเต็มตูดอือหือ กำจัดคีนี้ได้ครับทุกคน โอ้โห โอ้ฆ่าคีนี้ได้ครับผมกลัวมันหนีผมเลยยัดเสเข้าไปเลย โอเคนะคน ว่าผมพอแค่นี้ดีกว่าผมฆ่าคีนี้ก็สะใจแล้วนะคน ค่าหัวผมก็ ขึ้นมาเยอะเลยนะจาก ห้าจุดสาม เป็น ห้าจุดสี่ แล้วนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมโอเค ไปครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับ กดติดตาม ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับบายครับ goodbye อะไรเนี่ย บายครับ สวัสดีครับ
เธอช่างเหมือนจะเป็นดอกกุหลาบตอนเวลาเดินผ่านมาใจกันดอกไม้เลอแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจากทำเอายืนตัวสั่นเธอพอนึกออกไหม I wanna kiss นั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไป ดันไปคิดถึงอยู่แต่เขา ไอเราไม่อยากจะเหงา